เราแก๊งวัยรุ่นไง
เออแก๊งวัยรุ่น
ก็ต้องยังเปรี้ยวครับยัง
เออรุ่นนี้
สวยสมวัยครับ
วัยรุ่นรุ่นรุ่นนี้ไงรุ่นนี้
คุณว่าสวยสมวัยเออรู้สึกใส่อย่างเงี้ยดูดูดูสาวไฮดูสาวไฮโซแล้วปกติโลโซเราไปอยู่แถวบางกะปิเหยียบกะปิทุกวัน เลี้ยงหมาเลี้ยงแมว
ขออนุญาตขออนุญาตเอาออก
ปกติเด็กหรอก ครับ ไม่ชอบปากสีแดงเหมือนกันเลยคุณน้ำฟ้าปากแดงเหมือนกันเลยดู
วันนี้แกแต่งตัววัยรุ่นมากอ่ะ
ชอบอะ
เรือมันติดน่ะ
พี่พี่อุ้มก็ไม่ยอม ครับมันติดเลยพี่อุ้มก็ไม่ยอมเราออกงานใครจะว่าเราแก่ฉันไม่สนใจเพราะฉันนะฉันมีความสุข
อ๋อ มันต้อง
เรามีความสุขแล้วเราก็
แดงไว้ก่อนใช่ไหม
ครับมีความสุขไว้ อยู่หลายวันเลยนะครับ เนี่ยจริงๆต้องกลับวันนี้นี่คอยคุณโนใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่โนมาแบบ
คุณโน อืมถ่ายครับถ่ายถ่ายคลิปเป็นไลฟ์ไลฟ์สดเป็นคลิปอ๋อถ่ายถ่ายได้ใช่ไหมครับ หรือเออถ้าถ้าไม่ได้ไม่เป็นไร
ถ่ายได้ไหมต้องถามต้องถาม
อ๋อไม่เป็นไร
อ่าถ้าถ้า
พี่พี่โนค่ะ
ถ่าย
ครับครับ
วันนี้พี่โนวัยรุ่นด้วยไง
ไม่เคยให้ใครถ่ายเลยให้
วัยรุ่นมาก
พี่อุ๊บอ่ะ
นะครับ
มากี่รอบไม่เคยให้ถ่ายไม่เคยอะไรเลย
อ่า ครับวันนี้คุณโนมาจากหัวหินนะครับสะใภ้ใหญ่ใช่ไหม
สะใภ้คนเดียวค่ะ
เออสะใภ้คนเดียว
เออวันนี้ผม ผมทำไปมันเป็นมันเป็นดนตรีอย่างนั้นเหรอมันเป็นดนตรีแบบนี้เดี๋ยว
ครับไม่หนาวนะครับ ตอนแรกคิดว่าหนาว คิดคิดไม่หนาวเลยนะครับ เมื่อวานก็ไปหาดเจ้าสำราญคนไม่มีแล้วไปไปนั่งกินปลาหมึกกันปลาหมึกอะไรก็ไม่รู้
พี่โนเดี๋ยวหนูจัดการให้พี่โนเต็มบ้านเลยค่ะ
ไม่เป็นไรพี่พี่นั่งเฉยๆพี่ชอบ
ผมว่ามัน
เป็น
ผมว่าดนตรีมันเป็นของหมอปลานะ
อ่ายูโรจัดการ อันนี้หอยใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอ้โห
ไม่ชอบดนตรี
หอยมีน้ำจิ้มโอ้ขอบคุณมากเลย
ก็ชอบ
นะ
ก็ชอบ
ผมว่ามันแปลกนะ
เมื่อวานไปแถวหาดสำราญไม่อร่อยเลย มันมันไปไปซื้อสองร้อยบาทปลาหมึกชาวไทยเขา
ผมว่ามันมันคล้าย
อะไรปลาหมึก
อยากกินปลาหมึกอะไรนะ
ปลาหมึกอะไรครับที่มันตัวกลมๆอะครับ
ปะชาวไทยเขาอยากกินไปนั่งซื้อมาสองร้อยนั่งกินริมทะเลกัน
ครูชาไทยก็จะสอนเดินแบบวันนี้เขากลับไปหาคุณแม่เขาก่อน
นี่ดนตรี
อ่า พี่อุ๊บช่วยอะไรคุณโนไหมครับมัน
เดี๋ยวแต่อันเนี้ย หมอปลาเคยชอบทำนองอย่างเงี้ย
อะไร
ก็เนี่ยของหมอปลาคุณหมอปลาไม่รู้
อ๋อไม่
ผม
อ๋อโอเคโอเค
นี่คือต้น
ของของพี่กันอาจจะถ่ายดูถ่ายถ่ายไม่ทันถ่าย
นี่เสียงพี่หมีเลยฮะ เพราะเสียงพี่หมี
ก็
ยูโรถ่าย
หมอปลาร้องก็ร้องแบบนี้ไง
อ่านี่
เดี๋ยวจัดสวยๆดีกว่า
ปูเขาเรียก
เดี๋ยว
นะคะ
อะไรนะ
จัดสวยๆได้ค่ะ
ถาด
ปูม้
ได้
มาให้พี่อุ๊บถ่าย
า
ปูมะ
เดี๋ยวพี่จัดให้แต่เอามีถาดไหมให้เด็กเอาถาด
ปู เฮ้ยจะ
มีค่ะเดี๋ยวหนูเรียกเด็กมาตีแป๊บนึงค่ะ
เฮ้ยจะเป็นไลฟ์สดดิ ไลฟ์สดดีกว่า
ถาดที่มันจะสามารถ
นะไลฟ์สดไหม
จ้ะจ้ะจ้ะใหญ่ๆ
วางได้ทั้งหมด
เออจะได้อาจจะได้ถ่ายได้สวยๆนี่ของคุณโนนี่ของคุณน้องฟ้า
นะคะ น้องบี้
ของน้ำฟ้าค่ะ